สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคม 2021 กันอีกครั้งนะครับ ชีวิตจิตวิญญาณของเราอยู่ณที่ใดในขณะนี้ เราจะอยู่ที่นั่นตลอดไปเมื่อเราหมดลมหายใจ ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ท่านพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษ เนื่องจากเป็นคนบาป และได้บังเกิดใหม่เป็นคนชอบธรรม ดีพร้อม บริสุทธิ์ปราศจากบาป และสามารถอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าได้ทันที และตลอดนิรันดร์ คือท่านต้องยินยอมให้พระเจ้าทำการย้ายชีวิตของท่าน ซึ่งเป็นเหมือนต้นไม้ตาย อยู่ในตระกูลอาดัม ย้ายมาปลูกใหม่ในตระกูลพระคริสต์ ในสวนของพระเจ้า ซึ่งเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ปลูกอยู่ริมฝั่งธารน้ำ ใบเขียวสดเสมอ และออกผลดีตามฤดูกาลของมัน และพระเจ้าเจ้าของสวนคอยดูแลเอาใจใส่อย่างดีตลอด ท่านไม่สามารถทำการย้ายตนเองด้วยการทำดีทุกวิถีทางต่างๆได้เลย แค่เปิดใจยอมรับเชื่อวางใจในการกระทำของพระเยซูเท่านั้น กระบวนการที่เหลือพระองค์จะเป็นผู้กระทำการย้ายเองทั้งสิ้น แล้วท่านจะได้เห็นผลจากชีวิตของท่านเอง ผลดีมากมายก็จะผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดไปจนถึงนิรันดร์ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 33 ถึง 37 ได้บอกว่า พระเยซูประกาศทางแห่งความรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษ ทำให้ต้นไม้ดีและผลของมันก็จะดี หรือทำให้ต้นไม้เลวและผลของมันก็จะเลว เพราะว่าพวกเรารู้จักต้นด้วยผลของมัน ถ้าวิญญาณภายในดีก็จะส่งผลดีคือเชื่อฟังพระเยซู ถ้าวิญญาณภายในเลว บาปชั่วก็จะส่งผลเลว คือต่อต้านปฏิเสธเป็นศัตรูกับพระเยซู โอ้พวกชาติงูร้าย ท่านทั้งหลายเป็นคนชั่ว แล้วจะพูดความดีได้อย่างไร ด้วยว่าปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจ โอ้มนุษย์ซึ่งเกิดมาอยู่ในความบาป ในตระกูลของอาดัม เป็นเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้ว เป็นคนบาป คนชั่วในวิญญาณ จะพูดยอมรับเราได้อย่างไร เพราะที่ท่านพูดต่อต้านเรานั้น ก็เพราะในใจของท่านเป็นบาป เป็นศัตรูกับเรา ต่อต้านความดีของพระเจ้า คนดีก็เอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วออกมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา คลังแห่งความดีในวิญญาณของเขา หรือคลังแห่งความชั่วในวิญญาณของเขา ส่วนเราบอกพวกท่านว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา ส่วนเราบอกท่านว่าทุกคำที่ท่านพูดเป็นศัตรู ปฏิเสธไม่ยอมรับเราเป็นผู้ช่วยให้รอดจากบาปนั้น จะทำให้ท่านถูกพิพากษาลงโทษ เพราะท่านไม่ยอมรับผู้เดียวที่พระเจ้าทรงส่งมาช่วยท่านให้รอดพ้นจากโทษของความบาป เพราะพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษ ก็เพราะคำพูดของท่าน ฉะนั้นท่านจะรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษ เนื่องจากบาปที่อยู่ในตัวท่าน ในวิญญาณของท่านหรือไม่ ขึ้นอยู่กับท่านปฏิเสธ หรือยอมรับผู้ช่วยให้รอด คือพระเยซูหรือไม่